กินกับข้าวสวยร้อนๆบอกเลยว่าฟิน กับห่อหมกทะเลไข่ข้นรสเด็ด เริ่มจากการนำไข่ไก่มาปรุงรสกับพริกแกงเผ็ด นมข้นจืด น้ำปลา น้ำตาลทราย และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ตัวช่วยเพิ่มรสอูมามิอย่าง Ajinomoto ที่ผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติ เสร็จแล้วก็ตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้าจนเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็ไปเตรียมผัดได้เลยค่ะ นำกุ้งกับปลาหมึกลงไปผัดให้พอสุกเล็กน้อย จากนั้นก็ใส่ไข่ที่เราปรุงรสไว้ลงไปได้เลย ตรงช่วงนี้เราจะใช้ไฟอ่อนในการผัดนะคะ คอยคนไปเรื่อยๆ จนไข่ข้นเริ่มสุกเป็นครีม เสร็จแล้วก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลย เป็นเมนูข้าวหมดหม้อที่ไม่ว่าใครได้กินก็ฟินแน่นอน ลองไปทำกันดูนะคะ